สวัสดีครับวันนี้คนในช่อง Bbop Little Print นั่นเอง ซึ่งในครั้งนี้ครับผมจะมารีวิวตู้เสื้อผ้าใหม่ ซื้อจาก Shopee World Inbox นะครับซึ่งไอ้ตู้เสื้อผ้าตัวนี้มันแบบ DIY เราจะต้อง สร้างมันขึ้นมาเองครับ นะครับแล้วสิ่งอุปกรณ์ที่เขาให้มาอย่างแรกนั่นคือค้อน ตีค้อนเทียบพอคนละอย่างแล้วอันนี้นะครับมันเอาไว้ทุบอะไรสักอย่างเนี่ยแหละทุบอะไรสักอย่างเนี่ยทุบ
มันจะโดนกล้องไหม
ไม่รู้ นะครับและเขาก็มีขาตู้ที่ทำมาจากเหล็กแถมเขาทาสีสีขาวสวยงามด้วย นะครับแล้วนี่ก็เป็น ฝากันจุก ซึ่งมันจะมีทั้งแบบต้องต่อตัวตูดด้านล่างนะฮะนี่จะต้องเป็นนี้แล้วก็จะมี ตัวต่อตูดด้านบนเราต้องติดลงไป ปั๊บนี่แบบนี้ มานี่คนที่ท้อจังมา ตี คนที่เราจะกลับไปฟิวแล้วเขาก็จะมีคานตัวสั้นกับคานตัวยาวมีราวแขวนผ้า เป็นรูปแบบสแตนเลสมันเอาไว้ใส่กับตัวนี้นี่ไปไหนก็ไม่รู้ อย่าเขย่า หลบเลยนะครับตัวนี้ครับมันเอาไว้เราจะต่อ1ชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้นก็ได้นะนี่แค่ใช้ตัวนี้
แล้วออกนอกอวกาศได้ไหม
ไม่รู้อ่ะ อันนี้นะครับเราจะสามารถเอามาต่อชั้น2ซึ่งพ่อผมทำชั้น1ไว้แล้ว ทำได้พอตั้งมา ปึ้ง
ลองบ้างสิอยากเล่นบ้างขอเช็ดคอ
นะครับส่วนตัวไม้นะครับเขาทำมาจาก MDF
พาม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 
หนัก
พาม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 
นะครับเดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปเสียบไปด้านล่างได้เลย ได้แล้ว แล้วขาผ้าหมุนได้ด้วย แล้วเราก็ใช้ไม้ปิดฝาอีกรอบอ้าว คือจะบอกว่าข้อตามนี้มันยากมาก นะครับประกอบเสร็จแล้วผมจะเอาเข้าไปในบ้านแล้วผมก็จะเอาเนี่ยพวกผ้าเสื้อผ้าของผมหรืออะไรก็ตามนะมาวางแต่ไม่ใช่ของเล่นนะฮะเพราะว่าไอ้ไม้ตัวนี้มัน หนัก มันแบบไม่ได้แบบทนทานได้เยอะแต่ถ้าไอ้ตรงเนี้ยฮะมันแข็งแรงอยู่ฮะเราก็แค่เปลี่ยนไม้ตัวเนี้ย ก็ได้แล้ววางของหนักๆได้แล้วแค่นั้นแหละ
กัน
แล้วเราก็จะเอาเข็นเข้าไปในห้องกัน นะครับ แล้วก็จัดสิทธิ์กันพินที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe อย่าลืมกดติดตามนะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายอย่าลืมกดติดตาม TikTok ที่ตรงนี้ด้วยนะ บ๊ายบายวิวแกะ
แล้วถ้าใครอยากได้อะ
เออ แฮะ แล้วถ้าใครอยากได้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ให้ใต้คลิปนี้นะ บ๊ายบาย